ช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยน่าสนใจมากๆนะเป็นถึงกรรมการผู้จัดการของบริษัทน้องใหม่นะครับมาแรงมากๆเปิดบริษัทมาเพียงแค่ 14 เดือน แต่ว่าตอนนี้การเติบโตเนี่ยขยายสาขาไปแล้วกว่า 4 ประเทศนะฮะแล้ววันนี้มาพร้อมกับสโลแกนที่ชวนสงสัยลงทุนน้อย 199
เรากำลังพูดถึงนะฮะบริษัทที่ชื่อว่า Lionmall จำกัดนะครับ
ครับผม
วันนี้ได้รับเกียรติฮะจากคุณพีระวัฒน์งามพาณิชย์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Lionmall จำกัดนะครับมาตอกย้ำความสำเร็จให้กับคุณผู้ชมได้ชมได้รับฟังกันแล้วก็รู้จักบริษัทนี้ไปพร้อมๆกันด้วยนะฮะสวัสดีครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณเต๋อครับสวัสดีคุณก๊อฟครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดี
นี่
สวัสดีครับ
ครับอ่ะ
อ้าวก่อนอื่นเลยฮะแนวคิดในการจัดตั้งบริษัท Lionmall จริงๆจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
อย่างนี้ครับผมบอกอย่างนี้ก่อนเป็นความโชคดีที่ผมพูดถึงผู้ก่อตั้งคือประธานบริษัทชื่อดร.มนัสไลออนนะ
ครับ
ครับ
ครับสังเกตไหมครับนามสกุลท่านไลออนพ้องเสียงกับว่าสิงโตวันนี้เราคือเป็นไลออนมอลล์
อ๋อ ครับ
อ๋อ
แต่
ครับผม
ครับ
ก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นจุดแข็งของเราทีเดียวท่านมีอุตสาหกรรมธุรกิจของเรา15ปีครับ
ครับ
ครับ
เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าวัตถุดิบขายสินค้ารับทำ OM มีแลบวิเคราะห์เป็นของตัวเองนะคุณเต๋อ
ครับ
ครับ
คุณก๊อฟเรามีโลจิสติกเป็นของตัวเองเรามี
อ๋อ
อืม
โรงงานเป็นโรงงานกล่องกระดาษโรงงานฉีดเม็ดพลาสติก
ครับ
ครับ
และที่สำคัญคือเราทำเรื่อง Product in-house เรื่องของกราฟิกอะไรของเราเองทั้งหมด
ครับ อืม
ตลอด 15 ปีเขามีความเชี่ยวชาญชำนาญด้านนี้พอเราเปิด
ครับ
Lion Mall ครับมันคือการเติบโตที่เรามี
ครับ
support รุ่นพี่เราเรียกว่า Lion เนี่ยไปถึง 5 บริษัท
ครับ
มา support Lion Mall เลยจึงเดินก้าวอย่างค่อนข้างมั่นคงเพราะมีความ
ครับ อืม
อืม
support ที่ค่อนข้างแข็งแรง
ครับ จากประสบการณ์นะ
ใช่ใช่
ครับ
ครับผม
พอเราเปิดไปนั้น 10 เดือนแรกเราจะเติบโตไปถึง 4 ประเทศเดี๋ยวเราคงมีการขยายความในเรื่องนี้ครับ
ครับครับ
ครับผมอื้อฮือ
อื ม
ครับผม
แล้วจริงๆคือภาพรวมของบริษัทเนี่ยคือเราตั้งขึ้นมาเพื่อที่หลักๆแล้วคือเราต้องการให้ คนทุกคนมีอาชีพในการลงทุนได้น้อยถูกต้องไหม
ใช่ ถูกต้องคือหลายคนคิดว่าการขายหรือการบอกต่อเนี่ยเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นข้อจำกัดแต่ผมว่าเราเปิดที่หลังเราเพิ่งเปิดมาสัก14
เออ
เดือนเนี่ย
ครับ
ครับ
เราคิดครบทุกอย่างครับว่าในการเริ่มต้นในยุควิกฤตการณ์แบบนี้เนี่ย
ครับ
เราต้องคิดอะไรยังไงเพราะงั้นผมก็เลยรับนโยบายจากท่านประธานมนัสนะ
ครับ
ครับ
ครับว่าด้วยประสบการณ์30 ปีผมขอ authorize 100% ในการพัฒนาในเรื่องของระบบตรงนี้
ครับ
อืม
หลังจากนั้นนะครับ10 เดือนเราเปิดได้ถึง4ประเทศครับ
อืม
ครับ
ประเทศไทย
ครับ
สปป.ลาว
ครับ
ครับ
มาเลเซีย
ครับ
และที่สำคัญที่สุดล่าสุดกับเดือนหน้าเราจะเปิดที่กัมพูชา
อ๋อ
เปิดนี่เราไม่ได้ไปเปิดเป็นสาขาเล็กนะเป็น stand alone เป็นอาคาร
ครับ
อ๋
ใหญ่ๆในแต่ละประเทศเลย
อ๋อ
อ
ครับ
ใหญ่เป็นใหญ่ตึก4ชั้น 5ชั้นเลยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้คือมันเป็น
ครับผม
ครับผม
Head Office อย่างงี้เลยนะครับ
ใช่
เออเออ
แต่ขอย้ำนะครับนั่นคือ10 เดือนเราสามารถเปิดได้4สาขาจริงและที่
ครับ
โอ้โฮ
สำคัญทั้ง4สาขาเราถูกต้องตามกฎหมายทั้งระบบไม่ได้
ครับผม
การตอบรับเป็นยังไงบ้างฮะ
ใช่ การตอบรับดีมากแต่เริ่มต้นเราต้องเข้าใจว่าเราเปิดมาเนี่ยยอดก็ขออยากก็พูดแล้วเขินๆกันยอดอาจจะเป็นหลักล้านอยู่แต่
ครับ
ครับ
ว่าการเติบโตเนี่ยมันค่อนข้างก้าวกระโดด
อ้อ ครับ
เพราะเรามีรูปแบบธุรกิจที่เป็นทั้งออนไลน์ออฟไลน์คู่กันไปในยุค
ครับ
ครับผม
ศตวรรษนี้
อันนี้ผม
คุณผู้ชมชมอยู่เริ่มสงสัยแล้วนะว่าเฮ้ยธุรกิจดีนะน่าสนใจนะอ้าวงั้นเล่าให้เราฟังหน่อย
อ้อครับ เออ ครับผม
ลงทุนน้อย199มันคืออะไรอะอยากทำบ้างแล้วเนี่ย
อา ครับ
คราวนี้พอพูดถึงเลข
ฮะ
199 ขอโทษนะครับพูดกันแบบอย่าดราม่านะ
ครับ
เฮ้ย199มันจะรวยได้ยังไง
เออ
เออ
เราต้องเข้าใจอย่างนี้ครับวิกฤตการณ์ที่ผ่านมาคุณก้อคุณเต๋อเราเจอมาหนัก
ครับ ครับ
เรื่องของวิกฤตการณ์ไวรัสก็หนักเพราะ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จล้มเรียกว่าล้มละลายก็
ครับ
ครับผม
เยอะเพราะงั้นในตอนเริ่มต้นเราคิดว่าเราต้องดีไซน์อะไรก็ได้ที่เขาลงทุนน้อยๆเข้ามาง่ายๆแล้วต่อยอดจากการเรียนรู้และพัฒนา
ครับ เออ
อืม
แน่นอนคุณภาพสินค้าของเราดีอยู่แล้วเราจึงตัดสินใจในรูปแบบคือเริ่มต้นที่199
อืม ครับครับ
บาทในการซื้อสินค้าเพียงชิ้นเดียวคุณเต๋อ
ครับ
เออ
ซึ่งชิ้นเดียวเข้ามาเป็นนักธุรกิจผมพูดว่านักธุรกิจไม่ใช่สมาชิก
ครับ
ครับครับ
นะครับ
อา
สามารถทำธุรกิจเริ่มต้นกับเราได้เลย
ๆครับผม
อืม
นะครับและในส่วนของเราเนี่ย ปลอดภัยแน่ๆคือสินค้าที่ทุกคนกำลังเห็นนะครับเรา
ครับ
ครับผม
ผ่านสคบคือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
ครับ
อา
เราผ่านอย.เรามีฮาลาลโรงงานของเราเองเราผ่าน GMP
ครับ
ครับ
และที่สำคัญครับเวลาคุณภาพสินค้าเนี่ยเราต้องราคาไม่สูง
ครับ
และคุณภาพต้องสูงถ้าพูดราคาต่ำก็จะน่าเกลียดเขาเรียกจับต้องได้ครับคุณก๊อฟ
ครับผมอา
ซื้อง่ายขายคล่อง
ใช่ คือวันนี้ถ้าเรามาขายของแพงๆเขาบอกคนที่อยู่ในชั้นกลางถึงล่างเนี่ย
ครับ อืม
ครับ
เป็นคนที่มีอำนาจการซื้อเพราะงั้นเราขายของหลักร้อยบาทครับบริษัทเรา
ครับ อืม
ครับ
และสามารถสร้างอาชีพนั่นหมายความว่าถ้าสินค้าเราคุณภาพดี
อืม
ผมให้คุณก๊อฟกินก็กินต่อกินต่อแล้วก็บอกต่อเพราะเรื่องสุขภาพ
ครับ
เออ
ความงามอาหารเสริมคนอาหารเสริมพืช
อืม ครับ
consumer product เรามี5กลุ่มครบที
อ๋อ่
ประชาชนคนไทยและทุกประเทศใน AC เนี่ยต้องกินต้องใช้อยู่แล้ว
ครับ คือต้องบอกว่าเป็นของที่ผู้บริโภคหรือว่าคนปกติก็สามารถซื้อหาใช้ได้ทั่วๆไป
ใช่
เออเออ
เลยครบหมด
เปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองกลายเป็นรายรับเราใช้
ครับ
เออ
ชีวิตประจำวันเป็นประโยชน์ทางธุรกิจครับ
ครับผมอ้อ
เออก็คือว่าเรามีการวิเคราะห์มาแล้ว
ใช่
เออ
ว่าสินค้าอย่างเงี้ยเป็นที่ต้องการของในตลาดอย่างแน่นอน
นี่สิ่งที่เราคิด
ครับ
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับเราครับ
เราเลยทำขึ้นมาทำมาเสร็จปุ๊บเราทำให้ราคามันต่ำลงไปด้วย
อ้อ อืม
ใช่
จะได้เอามาขายประกอบเป็นอาชีพได้ด้วย
แต่คุณภาพเราอยู่ในระดับพรีเมียมเพราะว่า
สูง อ่
อาระดับ
เราเป็นเจ้าของ
า
พรีเมียม
โรงงานเองเราก็ต้อง
ครับผม
อ่า
เสิร์ฟนะครับอันนี้คือ
เพราะฉะนั้น
point สำคัญของเราเป็นจุดแกร่ง strong point ของเราครับ